มื้อนี้เนาะโหน่งน้อยยังมาบอกว่าโหน่งน้อยสิได้อำลาจากการเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้อง สบายดีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศเด้อ มื้อนี้โหน่งน้อยกะอยากมาบอกพี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกท่านเนาะ และก็ขอขอบคุณและก็ขอขอบใจสำหรับการเฮ็ด YouTube ของเราที่ผ่านมาสองปีเนาะ โหน่งน้อยก็มีมีความแบบว่าดีอกดีใจเนาะที่ครอบครัวเราก็ผ่านอิหยังมาหลาย และก็คือในมีมื้อนี้เนาะโหน่งน้อยยังมาบอกว่าโหน่งน้อยสิได้อำลาจากการเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้อง แล้วก็มันก็มีเหตุผลหลายอย่างเนาะ มีเหตุผลหลายอย่างแบบว่า แต่ว่าบ่แม่นเรื่องเงินทองอิหยังดอกพี่น้อง เงินทองกะโตเกียวกะได้มาเราก็แบ่งกันหลายส่วนเนาะ โหน่งน้อยโตเกียวก็ให้โหน่งน้อย อันให้บ่าวอายเนาะ ให้บ่าวอายไปใช้จ่ายแล้วก็ให้แม่เอาไว้ซื้ออยู่ซื้อกินแล้วก็สร้างบ้านเล็กน้อย เราบ่ได้ลงคลิปไปสองมื้อเนาะพี่น้อง ก็คือมื้อวันจันทร์กับวันอังคารที่แล้วเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณคำติชมต่างๆนานาสำหรับคลิปที่ผ่านมาโหน่งน้อยได้สร้างผลงานไว้เนาะ ช่วงนี้ก็ยอดวิวก็บ่ค่อยดีเนาะพี่น้อง แล้วก็เรื่องเงิน YouTube เราก็มันบ่ปกติ บ่ได้บ่ได้หลายหั้นนะ พอได้แต่ค่าเน็ตแล้วก็จุนเจือในครอบครัว แล้วก็เอาไว้อั่นให้แม่เพิ่นได้ซื้อยุกซื้อยาเนาะ แม่เพิ่นก็เป็นมีโรคประจำตัวคือว่าหั้นแหละ ที่ผ่านมาเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้บอกให้โหน่งน้อยตั้งช่อง เป็นหยังคือบ่ตั้งช่องเฮ็ด YouTube เพิ่นว่า จั่งสิได้มีอั่นรายรับจากรายได้หลายทางพู้นล่ะเนาะ ช่องสาวสุก ช่องโตเกียว แล้วก็ช่องโหน่งน้อย ก็คือโหน่งน้อยคิดว่าโหน่งน้อยเป็น แอล จี บี ที เนาะ ซึ่งว่าก็มีคนเว้าว่าถ้าโหน่งน้อยเฮ็ดคลิปไปก็บ่มีคนเบิ่งคือที่ผู้หญิงเพิ่นเฮ็ดหั้นนะพี่น้อง โหน่งน้อยก็คิดว่าแนวนั้นคือกันเนาะน่าจะบ่มีคนเบิ่ง ก็คือโหน่งน้อยจะได้ไปทำงานทำงานน่าจะดีกว่าเนาะ แล้วก็ปล่อยให้โตเกียวกับสาวซุกเพิ่นเฮ็ด YouTube แล้วก็ดูอั่นดูแลแม่อยู่ทางบ้าน เนาะ อยู่แถวบ้านนอกบ้านนาเราเนาะมันก็บ่ค่อยมีแนวถ่ายคือทาง กรุงเทพคือทางอั่น เหนือเพิ่นเนาะ ก็สิเฮ็ดให้คลิปมันบ่น่าเบิ่งพอปานใด โหน่งน้อยก็คิดไว้หลายอย่างเนาะว่าสิไปหาหมู่อยู่กรุงเทพดีบ่ ไปทำงานไปเปิดประสบการณ์แต่ว่าโหน่งน้อยสิบ่ได้ถ่ายคลิปเด้อพี่น้องก็ไปทำงานเป็นคนปกตินี่แหละ ก็ต้องขอโทษสาวสุกหลายๆเด้อที่บ่ได้อยู่ถ่ายคลิปให้เนาะ ก่อนสิไปเราก็ต้องมี เอ็ม โอ ยู เนาะพี่น้อง ไปบ่ฮู้ไปคือช่วงนี้ก็เนาะเพิ่นก็เว้าว่าเพิ่นบ่อยากรับแรงงานลาวโหน่งน้อยก็คิดหนักอยู่ว่า โหน่งน้อยสิไปได้แนวใดไปเฮ็ดเวียกแบบ ถูกกฎหมายหั้นนะพี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิรับหรือบ่ ชีวิตเราก็ ฟ้าลิขิตกำหนดไว้แล้วเนาะว่าสิมาฮอดไส ว่าสิไปฮอดไส คือเราเฮ็ดมาทั้ง รวมๆสองปีเนาะที่เราประสบผลสำเร็จมา แล้วก็ได้สร้างบ้านให้แม่อยู่ก็ถือว่าได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะตอนนี้ ครอบครัวเราก็ พออยู่พอกินลืมตาอ้าปากได้ก็ญ้อน YouTube เนาะพี่น้อง แต่ถ้ามันมาฮอดจุดจุดหนึ่งแล้วเราก็ต้องได้ตัดสินใจ ว่าสิเอาแนวใดต่อไปเนาะ แต่ถ้ามีโอกาสเนาะ ถ้าโหน่งน้อยได้ไปทำงานมีเงินเก็บ ก็สิได้ซื้อโทรศัพท์ เอามาเฮ็ด เอามาเฮ็ดคลิปแบบว่าเฮ็ดลงเพจนะพี่น้อง ลงเพจเพิ่นว่าเพิ่นว่าคนลาวสามารถสร้างรายได้ได้เนาะ เฮาก็สิลองเฮ็ดเบิ่ง โทรศัพท์หน่วยนี้ที่โหน่งน้อยได้ถ่ายอยู่นี่ก็คือเป็นโทรศัพท์ที่คุณแม่ทางฝั่งไทยเนาะซื้อซื้อให้อันโตเกียวเพื่อเอามาถ่ายคลิป โหน่งน้อยก็ได้เอามาถ่ายคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมในมื้อนี้ก็คืออยากมาบอกว่าโหน่งน้อยสิได้อำลาพาจากจาก YouTube แล้วเด้อพี่น้อง จั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่สนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวโหน่งน้อยตลอดมาเนาะ
สบายดีพี่น้อง ได้ยินแว่วๆว่าผู้ใดน้อสิไปกรุงเทพเนาะสิไปเฮ็ดงานอยู่ไทยกะ <laughs> บ่ให้ไปไสเนาะพี่น้องแบบว่าเฮาก็แบบร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาหลายแล้ว อืมเฮาต่อสู้เฮาต่อสู้นำกันมาตั้งแต่แรกๆตั้งแต่ที่แบบเฮากินข้าวจ้ำเกลือมานำกันเนาะจนมาฮอดแบบทุกมื้อนี้ก็อยากให้อยู่นำกันพี่น้องแบบว่าอยากให้แบบ <laughs>
มารวย
อยากให้แบบบ่ให้ไปไสหั้นแหละ ให้อยู่แบบถ่ายคลิปนำกัน ทุกข์สุขก็อยู่นำกันเนาะ เพราะว่าครอบครัวเราก็มีแต่ส่ำนี้พี่น้อง
เฮาบ่ถือกันเรื่องใด
เดี๋ยวเราโตเกียวสิเล่าให้ฟังเนาะว่าเราน่ะบ่ถูกใจกันเรื่องหยังเนาะก็คือมื้อ <laughs> ก็คือมื้อนั้นถ่ายคลิป
สิไปหาหน่อไม้
สิไปหาหน่อไม้เนาะและน้องน้อยเพิ่นน่ะเอามีดมาให้น้องโตเกียวว่ามีดบ่เข้าน้องโตเกียวแล้วเว้า มีดก็บ่เข้าพี่น้องฟันหน่อไม้ก็บ่ขาดเนาะก็เลยว่าให้น้องน้อยว่ามีดบ่เข้ามันสิฟันได้จั่งใดนะแบบแล้วก็ผิดใจกันเรื่องนี้ก็เฮ็ดให้น้องน้อยน่ะเครียด เครียดน้องโตเกียวพี่น้องเอ้ย
งอนกันสองมื้อ
งอนกันสองมื้อน้องโตเกียวก็มีความเครียดเนาะด้วยแบบความแบบว่าน้องโตเกียวเป็นโรคกระเพาะแหน่เนาะแล้วก็แบบมีหอบหืดหายใจบ่ทั่วท้องแหน่พี่น้องแล้วก็เฮ็ดให้บ่สบายเนาะกลางคืนก็แบบว่าแสบท้องแล้วก็ปวดท้องมาสองมื้อสองคืนแล้วเนาะก็บ่สบาย เป็นแนวใดบัดนี้
<laughs> โตเกียวว่าง้อเศร้าเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอีกอย่างก็อีตนสาวสุกเนาะเพิ่นเฮ็ดช่อง YouTube ก็บ่มีคนถ่ายให้เพิ่นน่ะนะถ้าขาดโหน่งน้อยไปก็ครอบครัวเราก็สิลำบากกว่านี้ประมาณนี้แหละแม่เพิ่นแฮ่งเต็กล่ะบ่แม่นสิไปนำหาโหน่งน้อยอยู่กรุงเทพก็บ่จัก
แม่เพิ่นก็พี่น้อง
บ่สบายช่วงนี้ก็เนาะ
แม่นเพิ่นบ่สบายเบาหวานขึ้นเนาะร้อยเก้าสิบปลาย
ร้อยเก้าสิบห้า
ร้อยเก้าสิบห้าเบาหวานขึ้นก็สิมีอาการวิงเวียน อาเจียนเนาะ
แล้วก็อันท่อปัสสาวะอักเสบอะนะ
แม่นสิให้เพิ่นไปเอกซเรย์พี่น้องเอกซเรย์เบิ่งว่า เป็นจั่งใดท่อปัสสาวะอักเสบแบบมีเลือดออก
บ่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุใดเนาะพี่น้อง
แม่น จากการสันนิษฐานก็มีหลายสาเหตุอยู่ได้แม่ว่า
อืมคืออั่น
เป็นนิ่วคือหมอไทยเพิ่นเว้าหั้นแหละ
เดี๋ยวให้เพิ่นอั่นกินยาไข้แน่ก่อนเนาะเพิ่นลงไปเอายาอยู่อั่นสุขศาลาเพิ่นมากินแล้วเพิ่นรู้สึกว่าไข้แน่
ไคแน่แต่น้องโตเกียวก็ยังให้เพิ่นไปกวด
อืม
อีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวสิกล่อมเพิ่นก่อนพี่น้องเพราะว่าแม่วานนะเฮ็ดแนวใดก็บ่ไปหาหมอเด้อบ่อยากไปบอกให้ไปกวดแบบไปเอกซเรย์คลินิกก็มันแพงเพิ่นว่าเดี๋ยวสิไปอั่นเอกซเรย์โรงหมอเพิ่นว่าจั่งซั้น
เดี๋ยว สิกล่อมเพิ่นใหม่เนาะ
เดี๋ยวสิเว้ากับเพิ่นใหม่พี่น้องยั่วเพิ่นก่อน
คืออั่นบ่ถูกกันมื้อนั้นเนาะน้องน้อยก็ได้ขึ้นไปนอนอยู่ว่าอันอันนั้นนะ
ใช่
กกคอนะที่มันเป็นจุดชมวิว <laughs> ไปนอนไห้อยู่พุ่นพี่น้อง <laughs> ถ้าโตเกียวว่าง้อเขาบ่พา <laughs> แหละพี่น้องเอ้ยพี่น้องอ่ะบ่สามารถตัดกันขาดเนาะก็คือลิ้นกับฟันนั่นแหละ
แม่นอยู่กัน
มันก็ได้กระทบกัน
อยู่นำกันก็ต้องมีแบบบ่ถูกใจกันแน่ผิดเถียงกันแน่หั้นแหละพี่น้องคนเราเนาะอยู่นำกันเฮ็ดจั่งใดก็สายใยพี่น้องพี่น้องเพราะว่าเรานะสองคนนี่สนิทกันที่สุดแล้ว แบบ
เขาอยู่นำกันรวมๆประมาณเกือบยี่สิบเอ็ดปีเลย
ยี่สิบเอ็ดปีตั้งแต่เกิดมาพี่น้องเราได้ห่างกันช่วงหนึ่งเนาะช่วงที่น้องโตเกียวไปเฮ็ดงานอยู่ไทยโหน่งน้อยเพิ่นก็
นครพนมเนาะ
แม่น
ดนสุดก็คือนครพนมที่เขาจากกัน
น้องโตเกียว ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยน้องโหน่งน้อยก็เหงาหงอยพี่น้องเอ้ยตอนไปเฮ็ดงานเพิ่นว่ามื้อใดสิมามื้อใดสิมาเพิ่นเหงาเดะคันน้องโตเกียวบ่อยู่นะ
เพราะว่า เพราะว่าโตเกียวก่อนที่ไปเนาะเพิ่นได้เฮ็ดอันข้าวต้มมัดไว้
มื้อนั้น ก่อนสิไปไทยเนาะไปเฮ็ดงานน่ะเป็นจั่งใด
คือในครอบครัวเราเนาะบ่ค่อยมีแนวกินแหละมีแต่กล้วยที่อันแม่เพิ่นปลูกไว้เนาะและโตเกียวก็เฮ็ดแบบข้าวต้มมัดเอาไว้กินแบบ
อยู่ในสวน ให้ครอบครัวกิน
เช้าสายบ่ายแลงนี่ก็สิได้กินเทื่อละมัดเทื่อละมัดอะนะ
แม่นน้องโตเกียวนะมักเฮ็ดอันข้าวต้มขนมเนาะไว้ให้ครอบครัวกินนะ
อืมว่าสิไปปะหัวเพิ่นละเด้โอ้ยเนาะ
และมื้อนั้นน้องโตเกียวเดินทางไปไทยและบัดนี้หลังจากที่น้องโตเกียวไปแล้วหั้นนะน้องโหน่งน้อยกับแม่เนาะ
อืม
ก็เห็นข้าวต้มมัดที่น้องโตเกียวน่ะห่อไว้พี่น้องแล้วก็
แล้วก็คิดฮอดคิดฮอดแต่ว่าบ่สามารถที่จะโทรหาได้เนาะ
เป็นจั่งใดบัดนี้ บ่มีโทรศัพท์
บ่มีโทรศัพท์
สมัยนั้นตอนที่อั่น น้องโตเกียวไปแรกๆก็บ่ได้มีโทรศัพท์ได้พี่น้องเนาะไปไทยน่ะแบบ แบบ ไปครั้งแรกบ่ได้มีอิหยังเลยเนาะเงินติดตัวก็ยังบ่มีพี่น้องมีแต่แบบค่ารถหั้นนะ เพราะว่าแม่เพิ่นก็บ่มี แล้วก็คิดฮอดครอบครัวก็อดเอาเพราะว่า เพราะว่าแบบครอบครัวเราบ่มีหั้นนะ อดเอาเพราะว่าตอนนั้นน้องโตเกียวก็ยังแบบอายุ ยังสิบปลายปีนะพี่น้องไปไปครั้งแรกก็ไปกับเอื้อยก่อนนะ
อืม
ก่อนสิไปกรุงเทพหั้นนะเราก็ได้แบบลองไปนครพนมก่อนไปใกล้ๆก่อน เพราะว่าถ้าสิไปกรุงเทพเลยก็คือแบบ มันไกลเกินไปพี่น้องครั้ง แบบบวกกับครั้งแรกเนาะครั้งแรกไปเฮ็ดงานนครพนมก่อน ไปก็คิดฮอดบ้านพี่น้องคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่เนาะ เพราะว่าโทรศัพท์สิโทรหากันก็บ่มีหั้นนะ แต่สมัยนั้นเนาะ
แม่น
จนน้องโตเกียวได้ drop เรียนปีหนึ่งได้พี่น้อง drop drop เรียนก็คือแบบไปหาเงินก่อนหั้นนะ ด้วยความที่แบบอยากเรียนเนาะ อยากเรียนคือหมู่แบบ อยากมีความรู้คือหมู่หั้นนะพี่น้อง
แล้วก็ช่วงนั้นครอบครัวก็ติดลบหลายพี่น้อง ได้กินแต่ข้าวกับ ตำแจ่ว ตำแจ่วแล้วก็ ช่วงนั้นก็เอื้อยหมีก็ ซื้อแนวอยู่แนวกินมาให้เนาะ เพราะว่าเอื้อยหมีเพิ่นก็ มีภาระของเพิ่นนะพี่น้อง แบบว่า ครอบครัวเพิ่นแหน่เดะเนาะ เราก็บ่อยากที่จะรบกวนหลาย เราก็บ่ติดอก อ้ายเอื้อยน้องก็ดีเบิดทุกคน
แม่น แต่ว่า
มันก็มีแบบทันแหน่บ่ทันแหน่หั้นน่ะเนาะ
แต่ว่าเพิ่นสิเว้าว่าแบบ แต่ก่อนนะ ที่นาที่เราเฮ็ดอยู่ทุกมื้อนี้นะยังยังผ่อนบ่เบิดพี่น้องตอนนั้นนะเราก็ยังบ่ได้เฮ็ดนาเนาะ
แม่น
เราก็ยังบ่ได้เฮ็ดนา แล้วก็แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดนาผืนนี้แต่เฮ็ดนาผืนอยู่ไกลๆพู้นได้ย่างไปเนาะ
อืม
ย่างไปไกลๆพู้นล่ะพี่น้อง ก็ยังยังบ่มีความแบบ
ไกลขนาดเลย
เพียบพร้อมแล้วก็บ่มี ยังยังตอนนั้นยังบ่สามารถลืมตาอ้าปากได้ตอนนั้นเนาะ
คือว่าแนวนี้เด้อพี่น้อง คือผืนนั้นแหละ เอื้อยหมีเพิ่นไปทำงานอยู่ไทยหลายปีเนาะ เพิ่นก็
แม่น
ฝากเงินมาไปซื้อผืนนั้นในราคาที่บ่แพงปานใด
แม่น
แล้วก็ แม่ แม่เพิ่นละเห็นอั่น แม่กับพ่อละอายุหลายแล้ว เพิ่นย่างไปนาเนาะ แต่ละเทื่อก็อีโตนอีตนเพิ่นละแม่แหละได้ยินว่าเพิ่นน่ะสิขายนาทางนี้ และแม่ละขาย ขะ ตัดสินใจขายนาทางนั้น ได้เงินก็บ่หลายดอกพี่น้อง เอามาผ่อนทางนี้หั้นนะ
แม่นเราได้ผ่อนเอา ผ่อนเอานาผืนนี้กว่าสิได้มาพี่น้องแบบบางเทื่อเพิ่นก็คิดว่าที่นาที่เราเฮ็ดปัจจุบันนี้นะ แบบเพิ่นบ่ฮู้ว่าเราหาก็ได้มาบ่จักปีนี้เนาะ เพิ่นสิเว้าว่าเป็นหยังแบบอยู่มาหลายปีแล้วต้นไม้ก็ยังบ่มีแบบ แบบพัฒนาอิหยังก็ยังบ่ได้หั้นนะพี่น้องต้นหมอกต้นไม้บางหม้องต้นหนึ่งก็ยังบ่มีก็คือ เราหาก็ได้มาเนาะพี่น้องแล้วก็ เราก็กำลังเตรียมพัฒนาหั้นแหละพี่น้องคือคือเว้าหั้นแหละเราบ่มีเสาหลักของครอบครัวเนาะ
หลังจากที่ได้นาผืนนี้แล้วพ่อเพิ่นก็เสียนะ คือแต่ละเทื่อเนาะเพื่อพ่อเพิ่นย่างไปพู้นนะตากแดดไปหาอีตาอีตนเพิ่นได้พี่น้อง
แม่น
เฮาก็ย่างไปคือกันเนาะเวลาสิไปดำไร่ดำนาอยู่อยู่ทางพู้นนะไกลอีหลีเดะ
เพื่อสิไปดำนาก็เมื่อยล่ะพี่น้องย่างไปเนาะ
เพื่อเราสิย่างฮอด เฮาบัดนี้เฮาก็ สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องจั่งใดก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อที่ ให้กำลังใจแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้เฮาเนาะช่วงนี้ก็อย่าฝืดๆแหน่จักหน่อยเนาะยอดวิวก็ได้บ่ฮู้ว่าเป็นนำญ้อนหยังเฮาก็สิพยายามสู้ซนกันต่อไปเพื่อเฮาสิได้อยู่พร้อมเพรียงเฮียงหน้ากันเนาะขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ
โดย พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี